จิตใจเรา
มา
ไม่กล้าที่จะมาสู้หรือไม่กล้าที่จะออกเปิดปากพูดเลยไหมเพราะว่าตัวกิฟเองเป็นคนที่บอกว่าตัวเองเป็น
โอเคมา
อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งแต่แบบพอเราก้าวไปบนเวทีเราต้องทำให้เต็มที่
แต่ว่าพอได้ไปขึ้นบนเวทีก็ตอบไหลลื่นแต่แค่เวลามันเหลืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือออกมาจากใจเราเลยป่ะ
ออกมาจากใจทุกคำพูดค่ะ แล้วก็ขอบคุณบอสมากๆที่คอยช่วยค่ะ ถ้าไม่มีบอสก็ไม่รู้จะออกเป็นยังไงด้วย
ตอนนี้ยังมีเรื่องกังวลไหม อีกไม่กี่วันก็จะรอบตัดสิน
ครับผม
ไม่กังวลค่ะเพราะกิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บกลับมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าทุกวินาทีทุกชั่วโมงมันมีค่ากิ๊บกลับไปฝึกฝนได้
พลอยอย่างพลอยตอนรอบ speech ทำไมถึงไม่ตัดสินใจพูดภาษาไทยเพราะหลายคนมองว่าถ้าพลอยตอบเป็นภาษาอังกฤษมันจะดูลื่นไหลมากกว่านี้
ขอบคุณครับ
ก็ คิดหนักอยู่เหมือนกัน เรื่องการตอบเป็นภาษาไทย ตลอดมาพลอยตอบเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าพลอยเป็นคนที่ถนัดภาษาอังกฤษเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ แต่ว่าณวันนั้นพลอยรู้สึกว่าพลอยอยากสื่อสารกับคนไทยจริงๆพลอยอยากให้ทุกคนรู้ว่าพลอยอะภูมิใจในการเป็นคนไทย ถึงแม้ตอบตะกุกตะกะ แต่ว่าตอบจากใจแล้วก็หวังว่าได้สื่อสารออกไปได้ ครบถ้วนอย่างที่พลอยได้พูดออกไป
แล้วอย่างนี้ในรอบ final เราคิดหรือยังว่าเราจะตอบเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดค่ะ มันแล้วแต่คำถามจริงๆ แล้วแต่ว่า feeling นะตอนนั้นรู้สึกยังไง อยากคุยกับใคร นั่นแหละค่ะ
อ่ะโอเคงั้นให้น้องฝาก
ให้น้องแต่ละคนฝาก
ตามเชียร์ลูกอีกไม่กี่วันจะตัดสินแล้ว
ค่ะยังไงก็ฝากตามเชียร์กิฟแล้วก็เพื่อนๆสาวงามทั้ง 76 คนด้วยนะคะ วันที่ 23 นี้นะคะ ก็รับรองว่าพวกเราใส่เต็ม max แน่นอนค่ะ
ก็ของแพรวขอฝาก Best Seller Campaign แล้วกันค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ จะมีแพรวมีวีนา แล้วก็มีฟองเพชรบุรีนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจ แล้วก็กดตะกร้ากันด้วยนะคะ
อ่ะพลอยลูก
ก็ฝากทุกคนให้ support พลอยนะคะ ในรอบวัน final วันที่ 23 นี้ แล้วก็อย่าลืมเข้าด้อมบีซูบีซูกันเยอะๆนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆ
ขอบคุณค่ะ
นะคะถ่ายภาพนิ่งที่สุดก่อนนะมองกล้องนะคะตรงกลาง
ครับดูสิ
นะคะ
ขอกล้องนี้นะ นะครับขอบคุณครับขอบคุณ
นี่นะครับ
เอาใบเล็กใช่ไหมครับ อันนี้ใช่ไหมครับ โอเคมีใบเล็กครับใบเล็ก
เร็วจะหมดแล้ว เร็วเร็วเร็ว เหลืออยู่สามใบ
ใช่
สองใบนะ ครับ
พลอยกิฟแพล พลอยกิฟแพลเอาเก้าอี้หน่อยหนึ่ง หนึ่ง โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ว้ายระวัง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 
เอาแล้วเอาแล้ว